ข้อสอบ IJSO เคมีรอบที่ 1 ปี 62 ข้อ 21 ให้พิจารณาข้อความต่อไปนี้ก็คือข้อ 1 และ 2 ถามว่าข้อความใดถูกต้องเสมอ เรามาพิจารณาข้อ 1 ก่อน เขาบอกว่าใช้สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ในการสะเทินกรดแอซิติก ปริมาตรน้อยกว่าที่ต้องใช้ในการสะเทินสารละลายกรดซัลฟิวริกที่มี pH เท่ากัน เราก็ต้องมาดูปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นก่อน ระหว่างโซเดียมไฮดรอกไซด์สะเทินอะซิติกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์สะเทินซัลฟิวริก ถ้าเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์สะเทินอะซิติก CH3COOH นี่นะ เราก็จะกลายเป็นอะไรปฏิกิริยาสะเทินก็ปฏิกิริยาสะเทินคือกรดบวกเบสได้เกลือกับน้ำเนาะ เราจะได้เป็นโซเดียมอะซิเตตกับน้ำ ทีเนี้ยสมการเนี้ยดุลแล้ว ดุลแล้วแปลว่าอะไร ก็คือแปลว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์1โมลทำปฏิกิริยาพอดีกับอะซิติก1โมล เรามาดูตัวโซเดียมไฮดรอกไซด์สะเทินกับกรดซัลฟิวริก โซเดียมไฮดรอกไซด์สะเทินกับกรดซัลฟิวริกปุ๊บเราก็จะได้เป็นโซเดียมซัลเฟตนะได้โซเดียมซัลเฟตกับน้ำ ทีนี้สมการนี้ยังไม่ดุล เพราะว่าโซเดียมห้อย 2 เราเติม 2 ลงไปข้างหน้าโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็จะได้ 2 โซเดียมไฮดรอกไซด์กับซัลฟิวริก แล้วก็ได้โซเดียมซัลเฟตกับน้ำ ตัวนี้สมการดุลแล้วเช็คดู โซเดียม2 2ตัว โซเดียม 2 ซัลเฟต 1 O 5 O ก็ 5 ไฮโดรเจน 2 ไฮโดรเจน ตัวนี้เป็นไฮโดรเจน 4 ดังนั้นเราเติม 2 ลงไปออกซิเจนก็จะเป็น 6 โอเค O 2บวก4เป็น 6 อันนี้4บวก2เป็น 6 โอเค ทีนี้สมการดุลแล้วก็คือ 2 โมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ทำยาพอดีกับกรดซัลฟูริก แล้วก็จะได้โซเดียมซัลเฟต แล้วก็ 2 โมลของน้ำ ทีนี้พอเราดูอ่ะ ถ้าดูจากสมการเฉยๆ มันก็ถูกต้องใช่ไหม ที่ว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยจะใช้น้อยกว่าพอเราเอาไปสะเทินกับอะไรเอ่ย พอเราเอาไปสะเทินกับกรดอะซิติก กรณีนี้ถ้าใช้คำว่าที่มีความเข้มข้นเท่ากัน แต่เขาใช้คำว่าที่มี pH เท่ากัน พอ pH เท่ากันเท่านั้นแหละ แปลว่า pH คืออะไร pH เนี่ยมันคือลบล็อกอ่ะ pH มาจากไหน pH เนี่ยมันคือฟังก์ชันลบล็อก ลบล็อกของอะไร ลบล็อกของโปรตอน ทีนี้โปรตอนเนี่ยคืออะไร คือกรดเนี่ยเวลาละลายน้ำแล้วมันก็จะแตกตัวให้โปรตอน ตัวไหนแตกได้เท่าไหร่เอามา ตัวไหนแตกได้มากก็คือ pH ก็จะต่ำ เพราะว่าตัวนี้เป็นลบล็อกเนาะ ดังนั้นทีนี้ถ้ามัน pH เท่ากันใช่ไหมสองตัวนี้ต่างกันตรงที่ซัลฟูริกเป็นกรดที่แตกตัวได้ดี การแตกตัวครั้งแรกเนี่ยเรียกว่าเป็นกรดแก่ กรดแก่แตกตัวครั้งแรกได้ 100%ส่วนอะซิติกเนี่ยแตกตัวได้น้อย ดังนั้นการที่จะทำให้มันมี pH เท่ากันได้ จะใช้ความเข้มข้นของอะซิติกและซัลฟูริกเนี่ยไม่เท่ากัน เวลาจะทำให้อะซิติกเนี่ยมีความเข้มข้นเท่ากับซัลฟูริกแปลว่าอะไร แปลว่าเราต้องใช้อะซิติกความเข้มข้นมากกว่า แล้วก็มากกว่า 2 เท่าด้วย มากกว่า 2 เท่า ดังนั้นถ้าใช้ความเข้มข้นตัวนี้มากกว่า 2 เท่า สมมุติ 2 เท่าของซัลฟูริกเนาะ H2SO4 ดังนั้นเวลาไปสะเทินกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็ต้องใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์2เท่าของซัลฟูริกด้วยถูกปะดังนั้นถ้า pH เท่ากันจะใช้อะซิติกจำนวนหลายเท่ากว่าซัลฟูริกมากๆ เพื่อเอาไปสะเทินกับโซเดียมไฮดรอกไซด์โซเดียมไฮดรอกไซด์ก็ต้องมีปริมาณจำนวนเท่าเพิ่มขึ้นในอัตราส่วนเท่ากัน ดังนั้นข้อนี้ไม่ถูกต้องเพราะว่าตรงคำว่า pH เท่ากันนี่แหละ พอ pH เท่ากันเนี่ยจะทำให้อะซิติก pH เท่ากับซัลฟูริกอะต้องใช้อะซิติกจำนวนเยอะมาก พอใช้อะซิติกเยอะ พอดูจากสมการถ้าเป็น1ต่อ1ใช่ไหมโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็ต้องใช้เยอะเหมือนกัน ซึ่งเยอะกว่าที่ใช้กับซัลฟูริกด้วยซ้ำดังนั้นข้อ I เนี่ยก็เลยผิด เรามาดูข้อ 2 เมื่อเติมโลหะสังกะสีน้ำหนักเท่ากันลงในสารละลายกรดซัลฟูริก และสารละลายกรดเปอร์คลอริกที่มีความเข้มข้นและปริมาตรเท่ากัน สารละลายกรดฟอสฟอริกเนี่ยจะทำให้แก๊สปริมาตรมากกว่าที่ความดันและอุณหภูมิเดียวกัน ทีนี้เรามาดูว่าปฏิกิริยาระหว่างสังกะสีกับกรดทั้งสองชนิดเป็นยังไง สังกะสี โลหะสังกะสีคือโลหะสังกะสีคืออะไรเอ่ย ซิงค์ใช่ ซิงค์สังกะสี ซิงค์คือสังกะสี ดังนั้น ซิงค์ไปทำปฏิกิริยากับฟอสฟอริก สุดท้ายแล้วเราจะได้อะไร เราก็จะได้เป็นซิงค์ฟอสเฟต PO4 ห้อย 2 กับแก๊สไฮโดรเจน ดูสมการซิงค์ตัวนี้ห้อย 3 ตัวนี้ก็ต้องเติม 3 เข้าไป ฟอสเฟตห้อย 2 ก็เติม 2 เข้าไป ทีนี้ไฮโดรเจนมี 6 ฝั่งนี้ก็เลยต้องเติม 3 โอเค ดุลแล้ว สมการดุลแล้วก็แปลว่าซิงค์เนี่ย 3 โมลทำให้เกิดแก๊สไฮโดรเจน 3 โมลเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูซิงค์กับปฏิกิริยาระหว่างซิงค์กับเปอร์คลอริกClO4 กับเปอร์คลอริกโอเค เราจะได้อะไรเอ่ย เราก็จะได้เป็นซิงค์นี่ แล้วก็ห้อยด้วย ห้อย ห้อย โอเค ซิงค์2ใช่ไหม ก็ห้อย2 ตัวนี้เป็นลบ1ได้ แล้วก็ได้ไฮโดรเจน แก๊สไฮโดรเจนเหมือนกัน ทีนี้ซิงค์เนี่ย 1 1 โอเค ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ ClO4 เนี่ยห้อย 2 ตัวนี้ก็ต้องเติม 2 โอเค เราก็จะได้ 2 เปอร์คลอริก ตัวนี้ 2H ก็ได้ไฮโดรเจน 2 ตัวเท่ากัน ดังนั้นดุลแล้วทั้งคู่ พอดุลแล้วทั้งคู่เราพิจารณาอ่ะซิงค์3โมล ทำให้เกิดอะไร ทำให้เกิด H2 3โมล ก็คือ1ต่อ1ถ้าเราใช้ เปอร์คลอริกก็คือซิงค์1โมล ได้อะไร ได้ H2 1โมล ก็1ต่อ1เหมือนกัน ทีนี้ถ้า เราใช้ ทั้งหมดเนี่ยปริมาตรความเข้มข้นเท่ากันใช่ไหมก็คือใช้จำนวนโมลเท่ากันนั่นแหละ สารละลายกรดฟอสฟอริกจะให้แก๊สและปริมาตรมากกว่าที่ความดันและอุณหภูมิเดียวกันไหมก็คือไม่เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นเกิด1ต่อ1เหมือนกันเพราะ1ต่อ1เหมือนกันก็แปลว่ามันเกิดแก๊สไฮโดรเจนน่ะ เท่ากันพอเกิดเท่ากันก็คือ ที่อุณหภูมิและความดันเดียวกันแก๊สชนิดเดียวกันก็จะมี ปริมาตรเท่ากันนั่นเอง ก็จะตอบเป็น ว่ามันผิดนะมันผิดเพราะว่ามันต้องไม่มากกว่ามันจะเท่ากันข้อนี้ก็ผิดดังนั้นถามว่าข้อใดถูกต้องเสมอก็เลยตอบเป็น D dog ก็คือไม่ใช่ทั้งข้อ1และข้อ2ก็คือมัน ไม่ถูกต้องนั่นเอง